สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ วันนี้จะเป็นโปรเจกต์ระบายสีนะคะ ในวันนี้เรามีเสื้อยืดสีขาวธรรมดาธรรมดา1ตัว และที่เห็นเป็นกล่องๆที่วางอยู่นี้ก็คือน้ำยาย้อมสีเสื้อค่ะ ส่วนถุงตรงนี้ก็จะเป็นสีที่เราเลือกมานะคะ เราเลือกเป็นสีฟ้ากับสีชมพูค่ะ สีชมพูเนี่ยเรายังไม่ได้แกะนะ แต่ว่าสีฟ้าเนี่ยเต็มถุงอยู่เลย แต่เราคิดว่าที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็น่าจะพอแล้วนะคะ เพราะเราใช้แค่ 225 กรัมเท่านั้นเอง ส่วนส่วนผสมตรงนี้บอกว่าใช้ได้ตั้งแต่ 300 ถึง 600 กรัมนะคะ สำหรับเนื้อผ้านะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าพอแน่นอน เพราะว่าเสื้อตัวนี้แค่ 100 กรัมเท่านั้นเอง ส่วนที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็นน้ำยาที่จะทำให้เราซักเสื้อแล้วสีมันไม่หลุดออกมานะคะ โอเค นี่ก็คือของทั้งหมดที่เราต้องใช้วันนี้ ของทั้งหมดวันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าหรือว่าร้านขายผ้า หรือจะซื้อออนไลน์แบบเราก็ได้นะ เป็นตัวเลือกให้อีกทางหนึ่งค่ะ ส่วนในเรื่องของดีไซน์เสื้อตัวนี้ เราจะเอาเป็นแบบ ไหนดีอะ คิดดูแล้วเราว่าเดี๋ยวเราจะพับครึ่ง ดีกว่าเนาะ แล้วก็เพื่อที่เหมือนจะได้เป็น2ส่วนเป็นพับครึ่งแบบนี้ แล้วก็จะเว้นช่วงตรงกลางตรงนี้ไว้ที่เราจับไปเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ นี่ก็เดี๋ยวเราจะจุ่มแบบ ให้ ด้านหนึ่งมันไปลงอยู่ที่สีถังหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ดังนั้นขั้นแรกเราก็จะผสมสีแยก2สีนะคะ ลงในถ้วย2ถ้วยตรงนี้ แล้วเราก็จะจุ่มผ้าลงไป สัดส่วนที่เราใช้ก็จะเป็นส่วนสี 225 กรัมต่อน้ำ1ลิตรค่ะ อันนี้เราทำตามคำแนะนำข้างกล่องเลยนะ ส่วนอุณหภูมิน้ำที่แนะนำควรจะเป็นอย่างน้อย 60 องศานะคะ เวลาทำย้อมผ้าก็อย่าลืมใส่ถุงมือด้วยนะ จะได้ไม่เลอะติดนิ้ว ตอนนี้สีย้อมผ้าของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเสื้อของเราเนี่ยจุ่มลงไปเลย พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้องทิ้งไว้ 1 ชั่วโมง จากที่เห็นในคลิปนะคะ ก็จะเห็นว่าสีเนี่ยมันดูดขึ้นมานิดนึง มาแถวๆตรงกลางด้วย ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะ โอเค นี่นะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าสีย้อมมันขึ้นมาสูงมากเลยทีเดียว ต่อไปเราก็จะนำเสื้อของเราตัวนี้ไปซักก่อน แล้วเดี๋ยวเอากลับมาให้ดูค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นถังน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ซักเสื้อของเรานั่นเอง เดี๋ยวต่อไปเรามาซักกันดูเลยว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะ ตรงนี้สีขาวที่เราเหลือไว้ มันถูกสีดูดขึ้นมานิดนึง แต่ก็ถือว่าดูสวยไปอีกแบบนึงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้ามันขาวสนิทมันก็คงจะแปลกดี ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทิ้งไว้ในน้ำเปล่าประมาณ 15 นาทีค่ะ แล้วต่อไปเราก็จะต้องนำเสื้อตัวนี้ไปซักอีกรอบนึงแล้วตากให้แห้งค่ะ รอนานนิดนึงนะ เดี๋ยวเรากลับเอามาให้ดูค่ะ นี่นะคะแห้งแล้วผลลัพธ์ที่เราได้บอกเลยว่าดูดีมากจริงๆ ถือว่าเป็นไอเดียเปลี่ยนเสื้อเก่าให้กลายเป็นเสื้อใหม่ได้เลยนะเนี่ย ส่วนตัวชอบตรงที่ว่าได้สีขาวตรงนี้ค่ะ มันไม่เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินหรือว่าเปลี่ยนไปตามสีย้อมด้วยแหละ มันเลยดูเหมือนเสื้อตัวใหม่มากขึ้น เพราะว่าปกติถ้าเรานำไปย้อมเนี่ย ตัวด้ายมันก็จะเปลี่ยนสีไปด้วยใช่ไหม อันนี้เราคิดว่ามันอาจจะเป็น ด้ายพิเศษของเสื้อหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้ ส่วนตรงสีขาวที่เราทิ้งไว้ มันก็จะออกเป็นสีผสมระหว่างสีชมพูกับสีน้ำเงินนะคะ แถมเป็นลวดลายที่ออกมาสวยงามด้วย ดูแล้วมันเหมือนเป็นเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างหนึ่ง เนาะ เดี๋ยวนี้คลี่ให้ดูด้านในอีกนิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค เอาเป็นว่าเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย